ให้เจ้าที่วอแจ้งเลยครับทางนาหลวงอะไรให้ดักกันเลยครับผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไว้ตัวทัน
ที่พี่ถ่ายอันนี้
ทางบ้านหลวงตูมด้วยนะครับแจ้งไปเลย
ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่
พี่มันคิดว่าแต่ว่าส่งให้น้องน้องเป็นอะไรเสียชีวิตครับพี่ครับ
ต้องมีคนลักพามาครับ
ทำไมพี่ถึงพี่อย่างนั้นพี่
มัน มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งแต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า
คนที่หายจากหมู่บ้านนี่เป็นญาติหรือคนใกล้ชิดน้องไหมครับพี่ครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันครับ
เขาเป็นชายอายุประมาณกี่ปีพี่
น่าจะประมาณ30กว่าครับคาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับไปถามพ่อแม่เขาอีกทีนึงครับเพราะเราคุยกันตลอด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมากล่าวถึงคดีของ น้องชมพู่นะครับ คดีมหากาพย์นะครับ ที่ ยืดเยื้อมา 5 ปีนะครับ วันนี้นะครับศาลอุทธรณ์นะครับภาค 4 ก็มีคำตัดสินออกมานะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อปี 2563 นะครับ ผมได้ดูข่าวแทบทุกวันนะครับแทบทุกช่องนะครับ จะลงข่าวเกี่ยวกับ การฆาตกรรมนะครับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ถือว่าเสนอข่าวแทบทุกวันนะครับ แทบทุกช่องนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ดังมากๆนะครับ ในปีนั้นนะครับปี 2063 นะครับท่านผู้ชมนะครับที่น้องชมพู่นะครับเสียชีวิตไปนะครับ ผมได้เห็นข่าวนะครับที่นักข่าวช่องหนึ่งไปสัมภาษณ์ ลุงพลในที่เกิดเหตุนะครับ ในวันนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลุงพลได้พูดนะครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ ก็ เป็นที่น่าสงสัยนะครับลุงพล ให้สัมภาษณ์นักข่าวช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ให้เจ้าที่วอแจ้งเลยครับทางนาหลวงอะไรให้ดักกันเลยครับผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไว้ตัวทัน
ที่พี่ถ่ายอันนี้
ทางบ้านหลวงตูมด้วยนะครับแจ้งไปเลย
ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่
พี่มันคิดว่าแต่ว่าส่งให้น้องน้องเป็นอะไรเสียชีวิตครับพี่ครับ
ต้องมีคนลักพามาครับ
ทำไมพี่ถึงพี่อย่างนั้นพี่
มัน มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งแต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า
คนที่หายจากหมู่บ้านนี่เป็นญาติหรือคนใกล้ชิดน้องไหมครับพี่ครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันครับ
เขาเป็นชายอายุประมาณกี่ปีพี่
น่าจะประมาณ30กว่าครับคาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับไปถามพ่อแม่เขาอีกทีนึงครับเพราะเราคุยกันตลอด
ผมได้ดูข่าวนะครับข่าวนี้นะครับที่ลุงพลให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับ รู้ว่ายังไงว่าคนในหมู่บ้านหายไปแล้วก็อายุ30 ปีกว่าๆนะครับ คนที่หายไปนะครับตามที่ลุงพลได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ว่าได้พาเด็กขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ รู้ได้ยังไงนะครับท่านผู้ชมนะครับ มันก็น่าสงสัยนะครับ เคยพูดให้กับหลายๆท่านฟังนะครับหลายท่านก็ ไม่เชื่อนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับมีคำตัดสิน ศาลอุทธรณ์ภาค 4 ออกมานะครับ ในช่วงปีนั้นนะครับปี 2563 นะครับช่วงที่ น้องชมพู่นะครับได้เสียชีวิตใหม่นะครับถือว่ากระแส ดีมากนะครับแต่กระแสดีหรือด้านบวกไปทางลุงพลนะครับทำให้เจ้าที่ตำรวจนั้นซึ่งมีหน้าที่ สอบสวนสืบสวนนะครับทำงานได้ยากลำบากนะครับเพราะว่ากระแส ออกไปทางตำรวจนั้นเป็นด้านลบนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่กระแสทาง ลุงพลนะครับ FC เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ผู้มีชื่อเสียงนะครับต่างๆนะครับ ก็เข้าไปหาลุงพลนะครับเป็นด้านบวกทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับทำให้ กระแสทางตำรวจนั้น เป็นด้านลบมากกว่านะครับท่านผู้ชมในการสืบสวนสอบสวนนั้นมีความยากลำบากนะครับท่านผู้ชมนะครับทั้งพยานหลักฐานนะครับ ต่างๆนะครับก็ถูกทำลายไปนะครับท่านผู้ชม พยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ในขณะที่ลุงพลอุ้ม เด็กนะครับน้องชมพู่นะครับก็ไม่เห็นนะครับมีแต่พยานบุคคลนะครับเห็นลุงพลนะครับใกล้ๆตรงจุดนั้นนะครับที่เกิดเหตุนะครับทางลงมาจากภูเขาเหล็กไฟตรงจุดนั้นนะครับแต่ก็ที่สำคัญที่สุดนะครับนี่คือ พยาน ทางนิติวิทยานะครับคือเส้นผมนะครับ ที่ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับ ไปพบ เส้นผมน้องชมพู่ในรถของลุงพลเองนะครับท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นพยานหลักฐานที่ สำคัญมากนะครับ และก็พยานบุคคลนะครับที่เห็นลุงพลนะครับอยู่บริเวณ นะครับ ทางลงจากที่เกิดเหตุนะครับภูเขาหินเหล็กไฟตรงจุดนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทำให้ศาลเชื่อนะครับว่าลุงพล มีความผิดจริงนะครับ มาดูคำพิพากษาของศาล อุทธรณ์ภาค 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารศาลอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 ในคดี หมายเลขดำที่อ 1013/2564 ระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารโจทก์นะครับซึ่งเป็นโจทก์ นางสาวิตรีวงศรีชา โจทก์ร่วมที่ 1 นายอนามัยวงศรีชาโจทก์ร่วมที่ 2 กับนายชัยพลหรือลุงพล วิภาจำเลยที่ 1 และ นางสมพรหรือป้าแตนลาภโพจำเลยที่ 2 โดยมีโจทก์ร่วมทั้งสองยื่นคำฟ้อง ขอเรียกค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งนะครับ ผมไม่ขออ่านคำพิพากษาจะยาวไปนะครับก็จะทำให้คลิปยาวไปนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะสับสนนะครับผมจะ สรุป คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 4 ในฐานความผิดที่ 1 นะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 317 นะครับฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากมารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ศาลอุทธรณ์นะครับภาค 4 ยื่นตาม คำพิพากษาศาลต้นนะครับคือจำคุกจำเลยคือลุงพลนะครับ10 ปีนะครับ ฐานความผิดที่ 2 ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีณที่ใด เพื่อให้เด็กนั้น ไปเสียจากตนโดยประการที่ ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ ผู้ถูกทอดทิ้ง ก็คือเด็กนั่นเองนะครับถึงแก่ความตาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 มาตรา 306 และมาตรา 308 นะครับศาลอุทธรณ์เห็นว่าจำเลยที่ 1 ก็คือลุงพลนะครับกระทำความผิด ตามฟ้องของโจทก์ พิพากษาแก้จากเดิมลงโทษจำคุก 10 ปีนะครับเปลี่ยน โทษจำคุกเป็นจำคุก 15 ปีนะครับ และฐานความผิดที่ 3 นะครับตามมาตรา 150 ทวินะครับ จากศาลชั้นต้นนะครับที่ยกฟ้องไปนะครับศาลอุทธรณ์ ภาค 4 นะครับ เปลี่ยนเป็นโทษจำคุก 1 ปีนะครับเมื่อรวม โทษจำคุกของจำเลยที่ 1 นะครับก็คือลุงพลนะครับรวมแล้วนะครับจำคุก ทั้งหมดนะครับ 26 ปีนะครับแล้วก็ชดใช้ ความเสียหายทางแพ่งให้กับ พ่อแม่ของเด็ก หรือว่าของน้องชมพู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในฐานความผิดที่สำคัญนะครับที่ศาลอุทธรณ์นะครับแก้ จากฐานความผิดกระทำโดยประมาทนะครับ มาเป็นกระทำโดยเจตนาฆ่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ในมาตรา 288 นะครับ มาตรา 306 และมาตรา 308 นะครับท่านผู้ชมนะครับ ลุงพลนะครับ เอาเด็กแค่อายุ 3 ปีนะครับแล้วก็ทอดทิ้งบนภูเขาที่ห่างไกลจากหมู่บ้านนะครับประมาณ 2 กิโลกว่านั้น ศาลท่านมองว่านะครับ อาจทำให้เด็กนะครับเสียชีวิตนะครับ ได้นะครับอาจขาดน้ำขาดอาหารและอาจ มีสัตว์ร้ายนะครับมาทำร้ายเด็ก บาดเจ็บและอาจ ทำให้เด็กเสียชีวิตได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ศาลท่านอาจมองว่านะครับ มีเจตนาย่อมเล็งเห็นผลนะครับ เข้าองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับท่านผู้ชมนะครับ ศาลท่านก็เลยพิพากษานะครับ เพิ่มโทษนะครับจาก 10 ปีเป็น 15 ปีนะครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับคดียังไม่ถึงที่สุดนะครับ ลุงพลก็ถือว่ายังบริสุทธิ์อยู่นะครับ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันนะครับมาตรา 29 วรรค 2 ที่รับรองหลักสันนิษฐาน ไว้ก่อนว่า